มักมีปัญหาที่แก้ไม่ตก ค้นหาคำตอบดีๆ ได้ที่ Clio Plus สารสกัดจากธรรมชาติ โดยสมุนไพรหลากหลายชนิด Clio Plus คืนความมั่นใจให้ชีวิตคู่ที่สมบูรณ์แบบ ผลิตโดยบริษัท Natural Herb Industry จำกัด จัดจำหน่ายโดย Joy and Coin โทร ศูนย์ สอง เก้า เจ็ด ห้า ห้า แปด ห้า แปด
คุณจะเห็นคุณค่าของโอกาส เพียงคุณร่วมเดินทางไปกับเรา เจ แอนด์ ซี สร้างโอกาสของคุณให้ทวีค่ามหาศาล ด้วยเทคโนโลยีออนไลน์ที่สร้างธุรกิจได้ทุกที่ทุกเวลา เปลี่ยนรายจ่ายกลับมาเป็นรายรับจากสาขาที่มีอยู่ทั่วประเทศ ระบบอบรมพิเศษที่ทำให้คุณประสบความสำเร็จ เจ แอนด์ ซี ธุรกิจห้างขายตรงสะดวกซื้อของคนไทย โอกาสดีๆ ที่มีไม่รู้จบ
กลับเข้าสู่รายการชี้ทางรวยกับผมกายไพลินอีกครั้งครับเดี๋ยวช่วงนี้มาเจาะทะลุทะลวงกันเลยดีกว่าว่าบริษัท Joy and Coin Corporation จำกัดนำโดยโดยดรสมชายหัตถลีละหานะครับ ลงทุนมหาศาลเอาเฉพาะที่ดินเปล่าๆ สามสี่ร้อยล้านบาทนี่ไม่รวมการก่อสร้างที่จะเกิดขึ้นในอนาคตอย่างต่อเนื่องต่อเนื่องอีกพันล้าน ทำเพื่ออะไร ไปค้นหาคำตอบเลยครับเอางี้ดร
ครับ
เมื่อสักครู่เราค้างไว้เกี่ยวเรื่องการลงทุนมหาศาลครั้งนี้ปกติบริษัทเครือข่ายขายตรงน้อยรายนะถึงลงก็ลงไม่มาก
ครับ ครับ
ภาคละที่สองที่แค่เองแต่นี่แบบแทบจะกว้านซื้อเกือบทุกจังหวัดเนี่ยเพื่ออะไร
ครับ ถ้าเรานึกถึง concept คำว่าขายตรงเนี่ยคือการสร้างเครือข่ายเพื่อความยั่งยืน
ครับ
นะครับ ความยั่งยืนเนี่ยถ้าวันนี้ผมทำธุรกิจถ้าเปรียบนึกถึงภาพของการลงทุนเป็นเจ้าของธุรกิจเนี่ย
ฮะ
วันนี้ธุรกิจต้องตอบโจทย์ได้ว่ามันเป็นธุรกิจชั่วลูกชั่วหลานได้อย่างไร
อืมไม่ต้องเก็บกินแล้วรู้ดิ
เราก็ไม่รู้ <laughs> ไม่ได้เข้าไปทำอะไรแล้ว วันนี้ปลูกต้นไม้เพื่อรอรุ่นลูกรุ่นหลานต่อ
คนรุ่นรุ่นใหม่ที่ที่จะมาสานต่อ
ถูกครับ แล้วถ้าคิดแบบ concept นี้เนี่ยธุรกิจนี้มันไม่ใช่แค่เราเท่านั้นที่ได้
เออ ครับ
เพราะว่ารูปแบบธุรกิจอย่างนี้เนี่ยมันเป็นการแชร์ประโยชน์เพราะฉะนั้นถ้าผมคิดอย่างนี้ผมสร้างห้างนี้แล้วแบ่งประโยชน์กับคนอย่างนี้เนี่ยมันไม่ใช่แค่เราเท่านั้นที่ได้นะ
มันเกี่ยวคนทั้งประเทศอ่ะ
คนที่เข้ามาร่วมในเครือข่ายเนี่ยเขาจะได้ประโยชน์ด้วย
ครับ
พอเขาได้ประโยชน์ด้วยเขาก็จะรู้สึกว่าเอออันเนี้ยมันเป็นส่วนหนึ่งของเขา
อืม
เขาก็จะช่วยกันดูแลและถ้าเขาเก่งเขาสร้างเครือข่ายธุรกิจเครือข่าย concept ที่แท้จริงคือการสร้าง network network ก็คือสิ่งที่ทำให้ก่อเกิดประโยชน์ร่วมกัน และประโยชน์ร่วมกันนั่นแหละมันคือทรัพย์สินของท่านและถ้า network นั้นเป็นประโยชน์ทรัพย์สินของท่าน ทรัพย์สินที่ไม่ได้เป็น liability นะคือไม่ได้เป็นหนี้นะไม่ได้เป็นภาระนะแต่เป็นทรัพย์สินที่สามารถใช้ประโยชน์ได้ไม่ต้องไป
ครับ
เสียค่าใช้จ่ายอะไรแต่วันหนึ่ง network ที่เกิดขึ้น มันกลายเป็นประโยชน์เป็นทรัพย์สินของเรากลับมาหาเราในอนาคตแม้เราจะจากไปมันก็ยังเป็นของลูกของหลานต่อ
ครับ
ถามว่าอันเนี้ยมันมีมูลค่าไหม
มันเป็นอานิสงส์
มันไม่ใช่อานิสงส์เลยมันเป็นทรัพย์สินที่บอกกินกันเรียกว่าสมบัติตักตักกันไม่พอ
อืม ยันลูก ยันลูกยันหลาน
กินไปเรื่อยเลยนะฮะ
อ่าอ่า
แล้วอะไรอีกครับ วันนี้สิ่งที่พิสูจน์ได้เลยก็คือว่าเราจะเห็นว่าคนที่เป็นเจ้าของ network อย่าง Facebook เนี่ย
ครับ
หรืออย่างเทคโนโลยีมาใหม่ ไลน์ เนี่ยเขาให้กันใช้ฟรีเนี่ยก็ไม่ต่างอะไรกับผมวันนี้ผมก็ป้อนทุกคนใช้ฟรี
อืม
แต่วันหนึ่งมันเป็น network ถามมันก็เป็นประโยชน์กลับมาแต่ว่า ไลน์ เนี่ยเจ้าของคนเดียวนะ
อืม
Facebook เจ้าของไม่กี่คนนะ
ครับ
แต่วันนี้ระบบธุรกิจนี้มันเป็น network ที่เป็นเจ้าของร่วมกัน
ร่วมกัน
อ่ามันแชร์ประโยชน์ร่วมกัน
ครับ
อันนี้คือสิ่งหนึ่งที่ผมมีเห็นคุณค่าแล้วก็เห็นว่ามันเป็นประโยชน์ที่น่าสร้าง ผมก็เลยทำ
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นก็เลยไม่ได้คิดว่าเอ๊ะถ้าได้เงินมาแล้วจะไปทำอะไร ต้องเรียนว่าไอ้ได้ที่ได้มาเนี่ยคือกำไรแหละ
ครับ
เอาไปลงทุนต่อ
เอาไปลงทุน
ลงทุนต่อไม่ได้ไปกู้หนี้ยืมสินใครเข้ามา
ไม่ไม่ไม่ได้เก็บใส่กระเป๋าอย่างเดียวเอาไปต่อยอดให้คนรุ่นหลัง
ครับ ให้คนรุ่นต่อไปเขาไปใช้ประโยชน์ต่อ
คำว่าคนรุ่นหลังดร.ชายเนี่ยท่านผู้ชมเนี่ยไม่ได้หมายความว่าลูกนะฮะเป็นคนอื่นที่เกี่ยวข้องด้วยเพราะระบบเครือข่ายเกี่ยวข้องหลายคนนะ
ครับ เกี่ยวข้องด้วย คือไม่ใช่ว่าจะเป็นพนักงานของเรา
ครับ
คนที่อยู่ในเครือข่ายของเรา
อืม
ลูกหลานของเราเอง
ครับ
คนในตระกูลเองก็มาได้ใช้ประโยชน์จากตรงนี้ด้วย
ฮะ ครับเป็นประโยชน์ร่วมกัน
แล้วเราค้นพบอย่างหนึ่งว่ามันเป็นความสุขครับ อันหนึ่งที่อยากจะฝากไว้ว่าเวลาทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยถ้าเรามีความเชื่อ ว่าสิ่งที่เราทำเป็นสิ่งที่มีคุณค่า แล้วทำแล้วรู้สึกรักแล้วชอบ เมื่อเราชอบแล้วรักเนี่ยเขาบอกเมื่อไหร่ที่มีความรัก เมื่อนั้นเราจะมีความสุข
ครับ
และเมื่อไหร่เราค้นพบว่ารักที่แท้จริงเป็นอย่างไรความสุขจะเพิ่มพูน แต่จะทำอย่างไรครับที่เราจะมีความสุขก็ต้องสร้างสิ่งที่เราทำแล้วเรามีความสุขก็คือทำให้สิ่งที่เรารักเนี่ยมันเกิดขึ้นค่อยๆดูเหมือนเรารักอะไรสักอย่างแล้วเราค่อยดูทำไปเติมเติมไปมันสวยงามหรือความสำเร็จเกิดเราก็จะมีความสุขเห็นภาพไหมฮะฉะนั้นทุกครั้งที่มีคนทำแล้วสำเร็จเนี่ยผมก็จะมีความสุขเหมือนกัน
ครับ อืม ครับ
ครับ
แต่ผมถามนิดนึงอันนี้อันนี้ส่วนตัวนะเพราะว่าผมได้ฟังคนคุยมาผมว่าน่าจะสี่ห้าปีนะ
ครับ
คุยอยู่ประโยคเดียวเอ้ยจอยคอยทำขายตรงแบบผิดผิดรูปแบบมันจะไปรอดหรือเปล่าสินค้าหลากหลายแบบนี้เพราะส่วนมากเครือข่ายขายตรงเนี่ยจะมีไม่กี่รายการไอ้แบบนี้มันหมายความว่าไง
คือถ้าคิดแบบเดิมๆเนี่ยเราต้องผมทำวิจัยมาผมค้นพบว่า
อืม
โดยนอมของคนก็ต้องบอกโดยมาตรฐานของคนโดยทั่วไปเนี่ยไม่มีหรอกที่ทุกคน
ครับ
อยากได้อยากมี
อื ม
ต้องพูดให้ไพเราะหน่อยนะ
ฮะฮะ
จริงๆแล้วมันก็คือเหมือนกับทุกคนก็เห็นแก่ตัวหรือโลภนั่นแหละ
ครับ
แต่ว่าทุกคนอยากได้อยากมี
เออ
แต่ความอยากได้อยากมีนั้นเนี่ยบางครั้งเนี่ยเราห้ามเขาไม่ได้แต่ถ้าเราได้ออกแบบโครงสร้างที่เป็นลักษณะให้ก่อเกิดนำมาซึ่งการพูดเกินจริง
อืม
หรือว่าการที่เราบอกมีสินค้าไม่กี่ตัวเนี่ยเขาก็จะไปโม้สุดๆว่ามันดียังไงให้ดีสุดยอดเลย
อืมเพราะไม่มีไม่มีคำโม้อื่น
ถามว่า อ่าก็จะพูดอยู่เรื่องเดียว
มันมีประเด็นเดียวเออวนวนไปมา
พอสุดท้ายเนี่ยไม่มีสินค้าให้เล่นไม่ได้นำคุณค่าที่แท้จริงไปหยิบยื่น
เออ ครับ
เขาก็จะโม้ไหมก็พูดเกินจริงไหม
มัน <laughs> มันโม้ไม่ออก
เออก็จะพูดเกินจริงมันก็กลายเป็นว่ามันได้สร้างรูปแบบที่ทำให้เขาไปโฆษณาเกินจริง
เออ
ประการที่หนึ่ง
ครับ
แล้วถ้ามันไม่เป็นความหลากหลายแล้วมันไม่ได้สามารถทำให้เห็นถึงคุณค่าหรือจับต้องได้ในสิ่งที่ คนสามัญทั่วไปหรือว่าสังคมรับรู้เนี่ยถ้าพูดถึง modern trade เนี่ยเอาเราซื้อของได้ของแต่ถ้าระบบขายตรงเขาทำแบบ
อืม
concept เดิมๆให้ไปทำกันเองไปออกแบบกันเองต้องบอกว่าเนี่ยคือหนึ่งเงื่อนไขของ article หนึ่งที่ผมเขียนไว้นะ
ครับ
ผมว่าเรื่องนี้มันคือ doom by design ก็คือหายนะตั้งแต่การออกแบบ
อืม
ฉะนั้นถ้าเราเข้าใจว่าหายนะมันคือการที่ออกแบบผิดและทำไมเรารู้ว่าผิดแล้วเรายังจะไปออกแบบอีก
อืม
ไปตามกันอีก
ครับ
นะครับสิ่งที่ผมทำมันอาจจะเป็นความท้าทาย
ซึ่งคนคนคนมองไม่เห็น
แต่ เขาอาจจะมันมันยากไป หรือว่า
<laughs> เพราะมันไม่เคยเห็นแบบนี้นึกไม่ออกอ่ะ
มันผิดมนุษย์มนาแต่บอกก็มันก็ไม่ได้ผิดมนุษย์มนาเพราะมันก็เป็นสิ่งที่สังคมในโลกนี้เขาเกิดขึ้นอยู่แล้ว
เพียงแต่เป็นการผสมผสานเฉยๆเออ
ถูกบิ๊กซีก็ขายทุกวันโลตัสก็ขายทุกวันเซเว่นก็ขายดีทุกวัน
ครับ ครับ
ทำไมผมจะเอาระบบนั้นมาให้คนใช้ประโยชน์แล้วได้แบ่งประโยชน์ให้เขาล่ะ
ให้มากกว่า
ให้เขาเป็นเจ้าของร่วมล่ะ
เออ
อ่ะผมก็คิดอย่างเงี้ย
ครับ
ผมก็เอาระบบเนี้ยมาร่วมผสมผสานมันก็เป็นประโยชน์ เพื่อบอกว่าใครจะคิดยังไงก็ช่างอะนะแต่แนวความคิดเนี่ยผมเชื่อว่ามันตอบโจทย์ที่ทำให้ผู้คนเนี่ยประสบความสำเร็จแล้วก็เขาได้ประโยชน์จริง
อืม ครับ แต่ความสำเร็จหรือไม่สำเร็จท่านผู้ชมฮะ
ครับ
ก็ปัจจุบันนี้ก็สะสมที่ดิน <laughs> สะสมทุกเดือนทุกเดือนทุกเดือน เพราะว่าธุรกิจเนี่ยคือเรียกว่ามันเติบโตขึ้นทุกวันทุกวัน
คือเราไม่ได้แบบหวือหวานะ
เออ
นะฮะแต่ว่าความหวือหวาเนี่ยต้องดูว่าไอ้ที่ได้มาเนี่ย เขาได้มายังไงยอดขายที่เยอะๆมันได้มายังไง
ครับ
บางครั้งที่มันเยอะเกินความจำเป็นหรือว่ามัน over ต้องบอก over supply นะฮะหรือ
เออ
over demand ต้องดูให้ดีนะ
ครับ
คือจริงๆ demand มีเท่านี้แต่มันมาก over หรือสร้าง
เออ
demand เทียม
ครับ
มันก็กลายเป็นปัญหาเพราะไอ้ demand เทียมวันหนึ่งมัน collapse ลงมาก็คือล่มสลายลงมาได้
ครับ
เพราะว่าสิ่งที่การที่ไปรับรู้กันผิดๆจริงครับวันนี้เราอาจจะได้สมมติว่ามีคนมาซื้อสินค้าเยอะผมก็ดีใจครับแต่ถ้าซื้อไปเยอะแล้วไม่ได้ไปใช้เนี่ยวันหนึ่งมันก็กลับมาหาเราเพราะว่าเขาก็ต้องมาว่าอ้าวซื้อแล้วไม่เห็นมีคุณค่าเลย
อืม
ถ้าลูกค้าวันนี้เดินเข้ามาสิบรายถ้า happy กลับไปสัก แปด เก้ารายอีกสองรายอาจจะเอออาจจะเฉยๆแต่ก็ไม่ได้ผิดหวังรายผมพอใจ
ครับ อืม
แต่ถ้าเกิดว่าได้มาสิบรายหรือร้อยรายแต่ว่าเจ็ดสิบราย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หลังจากใช้ไปแล้วบอกไม่ happy
ครับ
แล้วกลับไปว่าเราต่อ สามคนอาจจะพอใจเพราะได้ผลตอบแทน
อ่า
แล้วถามว่าไอ้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ได้ผลตอบแทนพอใจแต่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ บอกไม่ happy เนี่ย มันจะดีหรือหรือเราคิดว่าเราได้เงินเข้ามาเนี่ยแล้วมันเป็นสิ่งที่ทำให้เราภูมิใจหรือมีความสุขหรือ
ครับ
ต้องคิดตรงนี้ด้วยนะเพราะฉะนั้นผมก็คิดว่าค่อยๆเป็นค่อยๆไปสร้างคุณค่าที่ทำให้เกิดการบริโภคจริงได้สิ่งที่มีคุณค่าทำให้คนที่เข้ามาเนี่ยก็จะมีประโยชน์ร่วมกัน
ฮะ
แล้วก็กำไรเล็กๆน้อยๆแบ่งกันนี่แหละแต่ที่แน่ๆครับใน
ครับ
สี่ห้า ปีมาเนี่ยหรือไม่ สี่ห้า ปีผมมองย้อนหลังไปเจ็ดปีเนี่ย
อ่า
ของจอยคอยก็ไม่ได้เคยปีไหนไม่ขึ้นก็เพิ่มขึ้นทุกปี
เพิ่มขึ้น
ก็ยอดขายเพิ่มขึ้นทุกคนทุกคนก็มีรายได้
เพิ่มเพิ่มขึ้นยอดขายเพิ่มขึ้นทรัพย์สิน
ครับ
อืม
ก็ทุกอย่างก็เพิ่มขึ้นก็ดีโดยโดยลำดับนะฮะก็สามารถตอบโจทย์ได้ว่ามีผู้คนสำเร็จได้จริงแล้วก็มีผู้คนที่มีรายได้กินดีอยู่ดีได้จริงอันนี้แหละเราพอใจละ
ครับ สรุปแล้วรูปแบบการทำมาเครือข่ายขายตรงสไตล์ Joy and Coin นี่
ครับ
ไม่ตีบตันแน่นะ
ครับไม่ติดตันครับเพราะมันเป็นแนวนโยบายใหม่เป็นแนวความคิดใหม่เป็นรูปแบบใหม่เป็นนวัตกรรมการขายตรงแบบใหม่เราจึงใช้คำว่าที่เราใช้
อืม
tagline ของเรานะฮะณวันนี้เราพูดเสมอว่า เจ เอ็น ซี ก็คือ Modern Trade เอ็ม แอล คือบอกว่าเป็น Innovative Modern Trade เอ็ม แอล เอ็ม
ครับ
คือเป็นนวัตกรรมการขายตรงแบบทันสมัยแบบใหม่
ครับ
นะครับแล้วก็ต้องบอกว่าอันเนี้ยสิ่งเนี้ยที่เราทำสองอย่างนอกจากเป็นนวัตกรรมแล้วยังเป็น Opportunity for Life ก็คือว่าเป็นโอกาสสำหรับชีวิตทุกๆคนด้วยเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราให้เนี่ยเราก็คือว่าใครอยากเอาของเข้ามาขายก็ขายได้
ครับ
อยากจะไปเปิดร้านก็เปิดได้ ตอบโจทย์ว่าวันนี้เดินเข้ามาในธุรกิจของ Joy Coin เนี่ยถ้าพูดถึงคนจนก็สามารถสร้างอาชีพได้แล้วก็มีโอกาสเข้าถึงแหล่งทุนเพราะว่ามีระบบมีสินค้ามีสถานที่มีทุกอย่างสอนให้เพราะฉะนั้นคนขาดโอกาสสามารถเรียนรู้และไปสู่ความสำเร็จได้รวยได้มีโอกาสเท่าเทียม
ครับ
ส่วนคนรวยอยากจะใช้ทุนมาลงทุนก็เปิดสาขาเองได้มีระบบให้ไปทำงานเองได้
ครับ
สามารถโทรออกแบบระบบเพื่อไปช่วยคนอื่นได้นั่นหมายว่าเรายังมีโอกาสมาลงทุนเหมือนผมแนวความคิดก็คือไปลงทุนสาขาเพื่อให้คนอื่นเขาได้ใช้ประโยชน์จากที่เราลงทุนเราก็ได้เขาก็ได้เห็นไหมคนรวยก็ทำบุญร่วมกับผมด้วย
ครับ อ่า
แล้วคนที่อยากจะสร้างเครือข่ายเขาก็มีระบบที่เราสามารถเอาระบบเนี่ยทำให้เขาสร้าง network คำว่า network วันนี้สำคัญขนาดไหนเพราะว่าอีกสิบปียี่สิบปีเนี่ย network จะบูมมาก วันนี้ค่อยๆเกิดขึ้นแล้ว network เป็นเรื่องที่สำคัญในสังคมนี้และใครก็แล้วแต่ที่เข้าใจเรื่อง
ครับ
network ดี บอกได้เลยครับว่าเป็นคนรวยในอนาคต
ครับครับ นี่แหละครับท่านผู้ชมครับ วันนี้จัดให้ตามคำเรียกร้องของท่านผู้ชมจำนวนไม่น้อยเลยครับว่าเราพยายามที่จะเจาะลึกแบบทะลุทะลวงสำหรับค่าย Joy and Coin Corporation ครับวันนี้ต้องขอขอบคุณครับดรสมชายหัตถลีลหานะครับประธานกรรมการบริษัท Joy and Coin Corporation จำกัดครับขอบคุณครับ
ครับ
เดี๋ยวช่วงต่อไปพบกับรวยเลือกได้พักครู่เดียวครับ
ผู้หญิงกับภายในมักมีปัญหาที่แก้ไม่ตก ค้นหาคำตอบดีๆได้ที่ Clio Plus สารสกัดจากธรรมชาติ โดยสมุนไพรหลากหลายชนิด Clio Plus คืนความมั่นใจให้ชีวิตคู่ที่สมบูรณ์แบบ ผลิตโดยบริษัท Natural Herb Industry จำกัด จัดจำหน่ายโดย Joy and Coin โทร ศูนย์ สอง เก้า เจ็ด ห้า ห้า แปด ห้า แปด
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันในช่วงของรวยเลือกได้อีกเช่นเคยนะคะ อยู่กับต๊อชฐานิตการจนามณีเสถียรค่ะ แน่นอนกับเรื่องราวดีๆนะคะ โอกาสที่มีให้กับทุกท่านแบบไม่รู้จบจาก Joy and Coin Corporation ค่ะ และในทุกวันนะคะก็จะมีผลิตภัณฑ์ดีๆในเครือบริษัทนะคะ มาแนะนำให้คุณผู้ชมได้รู้จักกัน รวมถึงมีมาแจกกันด้วยอย่าลืมนะคะคุณผู้ชมที่หมายเลข ศูนย์ แปด หก แปด แปด สาม ห้า แปด ห้า แปด ในช่วงท้ายรายการพลาดไม่ได้อย่างแน่นอนค่ะ วันนี้นะคะเราจะพูดคุยกันในเรื่องของความสวยความงามโดยเฉพาะนะคะคนที่ดูแลตัวเอง โดยเฉพาะผิวหน้าของคุณก็ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญนะคะ วันนี้เราถือว่ามีผลิตภัณฑ์น้องใหม่มาแรงที่มากันแบบครบเซตครบสูตรจริง ๆ เลยมาแนะนำให้คุณผู้ชมได้รู้จักนะคะ และตอนนี้นะคะเราก็มีผลิตภัณฑ์ Joy Extra Beauty ค่ะ และแขกรับเชิญพิเศษของเราในวันนี้นะคะ